ปาดคอตาย
อ่า บาดคอ
<coughs> เขมรเขมรไม่ใช่เขมรพุทธฐานเวียดนามปาดคอเลย คอเพื่อนบิดขึ้นหลังไปเลย นะดาวรุ่งชมเรืองคนกาฬสินธุ์
โอ้ ป๋าเห็นกับตาหรือว่า
ไม่ไม่ไม่เป็นคนแยกออกมาคนละชุดแล้วตอนนั้นเขาเป็นทหารที่เข้ามา
ครับ ฮะ
สู้กันอยู่ที่ ช่องบกน้ำยืน
ครับ
นะป๋าเข้ามาอยู่ในเขมรแล้วตอนนั้นมามามาเป็นทหารพรานแล้วเขายังเป็นนั่นอยู่ ตาบอดขาขาดนะเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นทหารรุ่นเดียวกันเป็นทหารที่ต่อสู้ตอนนั้นมันยังมีสนามรบ ก็เหมือนตอนนี้ที่ภาคใต้ นะพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดง ป๋ารบตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะตอนนั้นที่เป็นทหารแล้วก็ประเทศไทยแล้วก็มีการปฏิวัติกันสันรุ่นสันปริมาปฏิวัติ ตอนนั้นมีการปฏิวัติตอนนั้นป๋ายังเป็นทหารที่แล้วก็ต่อสู้กับพวกเขมรเขมรไม่ใช่เขมรพวกไอ้คอมมิวนิสต์
ครับ
เพื่อนก็ถูกฆ่าตายนะตอนจะรับเอาศพ ที่แถวบ้านลุงพลน่ะเลยบ้านลุงพลไปประมาณอีกสี่ห้ากิโลมันจะเป็นฐานหัวสูงเป็นฐานทหารพราน ที่นั่น นะ โดนคอมมิวนิสต์ยิงบอมมาเลยมันเขาอยู่หน้าผาพวกนั้นมันไปอยู่ที่หุบนะ
ครับ
เขายิงลงมาเลยจนฐานแตก ตาย นะครับตายสามสี่ศพนี่ก็ถือว่าเยอะนะมนุษย์เราตายเนี่ย ไม่ใช่หมูหมากาไก่ตายนะตายแล้วก็ คือเพื่อนสุธรรมเนี่ยเป็นคนโคราชเมียเป็นครู ขับรถฮุนไดมามารับศพพอรับขึ้นไปปุ๊บรถดักยิงข้างทางเลย คนที่ตายก็ยังถูกตายสองคนแล้วก็เพื่อนที่ขับรถมาเอาเพื่อนที่ตาย
โอ้คนตายชั้นสองนะยังยังรอด
ตายทั้งสองตายแล้วถูกอีกถูกยิงอีกเข้ามายิงอีกตายสามคนสี่คน
โอ้โห
รวมแล้ว นี่คือชีวิตที่ผ่านมาแล้วป๋าจะไปรออะไร มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นี่ ก็ไม่ได้ห่วงอะไรแล้วข้าวก็มีกินบ้านก็มีอยู่ นะมีกิจการเล็กๆทำรีสอร์ทเล็กๆปิดห้อง
ที่ไหนครับ
อยู่ที่กันทรลักษ์เลย
ปัตตาลัก
ที่พักอยู่ที่นั่นนะครับ
ชื่อชื่อชื่อว่าอะไร
ชื่ออินนารีสอร์ท
อินนารีสอร์ท
ใช่อินออ่างสรีนอหนู นออานาอินนี่เป็นชื่อพ่อ
ครับ
พ่อชื่ออินสถานที่ทำรีสอร์ทเป็นที่นาก็เลยเอาชื่อพ่อเพื่อให้เกียรติพ่อแล้วก็เป็นที่นาก็เลยอินนารีสอร์ท ตรงนั้น อันนี้คือชีวิตที่จะต้องใช้แล้ว มัน จะไปรออะไรรอไม่ได้นะจะไปหานะต่อไปนี้นะ
ครับ
ใช่ มีเพื่อนที่รวยเงินนี่เยอะแยะมากมายเลยแต่ความดันเบาหวานหน้ามืดขี่รถไปด้วยกันเนี่ยขี่ chopper ไปด้วยกันเนี่ย ต้องจอดขี่ยี่สิบสามสิบทีต้องจอดป๋ายิงยาวเลยทีละเป็นร้อยสองร้อยกิโลยิงยาวไปได้เลย ฮาร์เลย์เดวิสัน ไป อันต้าป๋าขี่อยู่ที่รูปโปรไฟล์เลยไป ชอบในการท่องเที่ยวชอบไปไปเที่ยว ให้ ให้ชีวิตนี้ให้มันมีคุณค่า จะรออะไร กินก็ไม่ยากนะไข่ก็ออกมา ก็ออกมานี่คือขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ กินไป
น้ำน้ำ power
น้ำที่เขาไม่รู้เขาทำมาจากไหนอะไรยังไงไม่รู้กินแล้วมันอร่อยสนุกจริงๆเออ
น้ำ power
ใช่
ปลาปลาปลาขอถามหน่อยสมมติคนทหารมาก่อน อยากจะถามว่า แบบแบบคนเราแบบ อย่างผมอะหลงเข้าในป่าแล้วก็หลง ก่อนเขาจะหาทางออกแบบที่ตะวันตกตะวันออก
เอ่อคือตอนเราเข้ามาเราไม่ได้สังเกตหรอกถ้าเราสังเกตเราจะไม่ไม่ได้หลง ว่าที่เหนือที่ใต้นะ อ่า ถ้าเราเข้าไปในป่าไม้ลึกๆนะป่าไม้ดงดิบเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเลยพระอาทิตย์มันจะมองไม่เห็นเลยเราดูเถาวัลย์ ที่มันพัน พันเข้าไปถ้ายอดมันชี้ไปทางไหนเนี่ย
อ๋อคือที่รอบไม้ใช่ไหม
มันรอบต้นไม้เนี่ยมันชี้ไปมันจะชี้นะไม่ใช่มันพันเกาะอยู่อย่างนี้นะมันจะชี้ไปนั่นก็มันคือจะไปรับแสงนั่นคือทิศตะวันออก
อ๋อ
นะทีนี้เรานี่เข้าไปตรงนั้นเนี่ย ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินเราจะรู้ว่าทิศเหนือทิศใต้เนี่ยก็คือเราไปโอบต้นไม้ดูเอาแก้มเนี่ยเราเข้าไปดูถ้ามันยังอุ่นนั่นก็คือทิศ ทิศใต้
ด้านหลัง ด้านหลัง
อ่า ถ้ามันเย็นมากก็คือนั้น ตะวันออก นี่คือที่เราหลงทาง ถ้าเราหลงทางไม่ใช่เดินหาทางออกให้อยู่กับที่ถ้ามีอะไรให้ก่อกองไฟ เขาตามหาเราแน่นอน
อ๋อ
ยังไงเขาก็ต้องตามหาเราแน่นอน ที่สำคัญเราต้องมีแหล่งน้ำแล้วอย่าหนีอยู่ที่นั่นแหละ
ตามแหล่ง
คุณยิ่งหนีเขาก็ยิ่งหาไม่เจอคุณเผาไฟเลย อ่าเขาจะขึ้นฮอขึ้นอะไรรับรองว่าเขาตามหาคุณเจอแน่นอนอย่าหนีแล้วก็ดีละพืชที่กินได้เนี่ยอย่างน้อยมีอย่างเดียวนี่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  เห็นไหมนี่นี่ต้นมันอยู่นี่กินได้เลยนี่นี่นี่นั่นนั่นเห็นไหมนี่ อ่าผลไม้บางบางสิ่งบางอย่างก็ต้องศึกษาด้วย อ่าต้องหากินให้ได้